การเด็กได้ร่วมกิจกรรมก็ท่านผอ.ก็ได้พูดแล้วว่าก็ รู้สึกเด็กก็พัฒนามีคุณธรรมดีขึ้น มีคุณธรรมดีขึ้น แล้วก็อยากให้โรงเรียน อยากเชื่อมต่ออะไรบ้างก็ผมก็อยากว่าเสนอต่อคือ เมื่อข่าวต้นปีขอป.3 แล้วตอนนี้อยากปลูกฝังตั้งแต่ป.1 บ้าง <laughs> อยากป.1 บ้างอะป.1 นี่คือ ห้องสมุดเราก็มีแล้วมีแหล่งเรียนรู้แล้วเด็กป.1 อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งเนี่ยอยากฝึกป.1 ป.1 ฝึกยากคือเรื่องการอ่านนะครับ อยากให้เด็กอ่านเป็นตั้งแต่ป.1 ช่วยกันปลูกฝังคืออยาก อาจจะใช้วิธีไหนก็ได้ให้พ่อแม่ช่วยอบรมพ่อแม่ช่วยอ่าน
ปสี่ ตอนเรียนปสี่อยู่
ทีแรกปสามไม่ได้เข้าเข้าครูมโนแล้วข้อปสามขึ้นมา
ที่บ้านหรือที่อะไรนะครับ คือใช้วิธีไงอยากให้เด็กตั้งแต่ป .1 หรืออนุบาลก็ได้ครับที่เข้าเรียน
น่าจะมีแค่ปสี่
ถ้าพ่อแม่กับครูที่อยู่โรงเรียนเนี่ยสัมพันธ์กันหรือมาใกล้ชิดกัน ถ้าไปเตะลูกตีลูกว่าลูกว่าเขาคงไม่ว่าอะไรแต่ตอนนี้มันอยู่ดูเหมือนห่างกัน
อืม
ดูเหมือนห่างกันสอนบ้างอาจจะ ครูอ้าวตัวนี้เขียนไม่ได้ไม่ได้บาดจะแปะบ้างอะไรบ้างเอาผู้ปกครองลงข้าวเข้า โทษครูครูไม่ได้อะไร ก็ อาจจะออกห่างกัน ก็เลยเสนอว่าเรื่องการอ่านเรื่องการอะไรก็ อยากให้ผู้ปกครอง ครู หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยกันวิเคราะห์เสนอแนะหรือทำยังไงอยากให้เด็กอ่านเป็น แล้วก็ ผู้ปกครองมีความเข้าใจกับทาง โรงเรียนกับครูยังไงครับ ครับขอบคุณครับ
ขอเสริมนิดนึงครับ